เธอมาทำอะไรตรงนี้
รถมา
อ้าวเสียงดังมาก
เอาใหม่เอาใหม่พี่เอาใหม่นับใหม่เปลี่ยง
รับแล้ว
ร้านกาแฟแม่ก๊ะ Coffee เจ้า40 บาท รถมา
ว้า
ง่วงนอนเหรอคะ Coffee แม่ก๊ะค่ะแม่ก๊ะ Coffee เจ้า40 บาท อยู่แม่ก๊ะดอยสะเก็ดนี่เจ้า กาแฟรถมาเหมาะอ๋อบอก กาแฟแม่ก๊ะ Coffee 40 บาท
โอเค ได้ยินเหรอ
รถอ่ะ
โอ้ยอยู่ติดหนทางเนาะ มันเลยลำบากหน่อย
แม่ก๊ะ Coffee 40 บาท ดอยสะเก็ด แม่ก๊ะ Coffee 40 บาทดอยสะเก็ด
เอาอเมริกาโน่ไม่หวานเลย เย็นนะคะ
ไม่หวานเลย
เบาหวาน เอาแบบเบาหวาน
เอาแบบหวาน
เบาหวาน
เบาหวานเลย
เบาหวาน
มันหวานแบบอเมริกาโน่
เจ้า
คือเตี้ยปลาลูกการเรื่องมากก่อน
กบเปิ้ลมีขายอย่างอี้ก็มีเป็นเรื่องแม่ไหนเมนูเปิ้ลมีทุกสั่ง
อ๋อ กาแฟที่ไหนก็เหมือนกันนะครับโอ้โหนะกัน
มันแล้วแต่คนมาก
ที่นี่ลำกะ
กาแฟหอมอยู่กาแฟหอมเออ
อี ป้องพระราชทานมาเลยนะ
หมอกำลังเตอยู่
นี่มาได้สิมาแต่เช้า
ป้ายมันอย่างอ่ะ
โปรโมชั่นร้านเจ้า
อุ้ยขอบพอกับหมอตั้งติดด้วย พิเศษเมื่อซื้อเมนูครบ40 บาทขึ้นไปก็ตกขายกาแฟแก้ว40เนาะ รับฟรีลิ้นจี่เย็นชาดำฟรีอีกแก้วแตกกันนี่อ๋อเฉพาะวันพุธ วันพุธฟรีถ้าซื้อครบ40 บาทรับฟรีลิ้นจี่เย็น ชาดำเย็นเพิ่มแหมแก้วอย่า
เจ้าเฉพาะวัน
โอ้เลิศได้กับไฮวะนี่
ได้พ่องมาได้หลายครับพี่
เฉพาะวันพุธวันเดียว
เจ้า
อ๋อติดทุกปัญอ่านนี่เนาะ ติดเลยจ้าอัน พิเศษเมื่อซื้อเครื่องดื่มเมนูราคา40 บาทขึ้นไปรับฟรีชาดำเย็นน้ำลิ้นจี่ อ๋อฟรีวันพุธหนึ่งวันเลิศ จัดโปรโมชั่นเนี่ยเนาะวันพุธวันเดียวไว้เนาะ
ออเดอร์ของเราได้แล้ว เอสเปรสโซ่เย็น ต้องใจหลอดก่อนเนี่ย ทำไรคะ
อัญชันน้ำผึ้งมะนาว
อัญชันน้ำผึ้งมะนาวไหนดูสิมันเป็นจะใด
นี่เป็นน้ำผึ้ง ผสมน้ำอุ่นนะคะ
อะอย่างก็
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งโอเคน้ำผึ้ง ใส่น้ำผึ้งไปนะคะ
ใส่น้ำมะนาวไปนะคะ
ใส่มะนาวลงโอ้ยน้ำมะนาวลงไปเลยเจ้า แล้วก็โคเลโคเลอันนี้ตะบีดอีกนิดหนึ่ง ใส่น้ำแข็งลงไป ก็ใส่ให้มัน เต็มแก้วเลยแล้วก็อันนี้เป็น
น้ำอัญชันค่ะ
น้ำอัญชันนะคะอู้สีงามขนาด เลิศอ่ะ แล้วก็มะนาวลงไป 2 1แว่นกับอีก1โครบ เรียบร้อยแล้วเหรอโอ้ตายแล้ว น่ากินมากค่ะคุณเลิศ เราจะ เจ้าเขาเข้ามาในร้านแล้วก็จะมีหลายๆมุม ให้นั่ง จิบกาแฟสบายๆอีนะเจ้า แหมหนึ่งมุม ที่อยากจะ present มากก็คือมุมเด็กค่ะนี่มีคิตตี้ฮัลโหลคิตตี้ตัวนะเจ้านี่ ก็จะเขียนจะวาดตกแต่งสวยงามมากใครปาลูกปาหลานมา มีมุมของเล่นให้เล่นเจ้าเป็น Toys นะคะ นี่เลโก้อีเนาะ นี่เจ้าประติมากรรมสวยงามมาก ก็ แล้วมึงมาอยู่อย่างนี้ เพื่อเสาะหากันค่อยร้าน
แม่ก๊ะCoffee สวัสดีเจ้าหนูคือนางฟ้าค่ะ เจ้างามก่อน
สวย
กาแฟ
ปีกก็สวย
อร่อยทุกอย่างนะคะ วันนี้โอเด็ดมาร้านกาแฟนะคะจบแค่นี้นะคะไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมคะ
เปิ้นรอมึงเขียนหน้าเค้กฮั่น
เอาก็มีเบเกอรี่ด้วยกัน
มีกะ
เอาร้านกาแฟไปใช่
ร้านกาแฟทุกที่ก็ต้องมีเบเกอรี่ แอมขายกับกาแฟตัวเอง
เปิ้ลขายกาแฟ
เปิ้นทำเลยเจ้าเจ้าเปิ้น
เบเกอรี่กาแฟ สรุปเป็นร้านอะไรกันแน่
เป็นร้านกาแฟที่มีเบเกอรี่ค่ะ
เปิ้ลรอหนู
เปิ้นรอเขียนหน้าเค้กครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเตรียม อย่างก็ อันนี้อะไร
แต่งหน้าเค้กเดี๋ยวหมูนะ
เอาสำหรับแต่งหน้าคัพเค้กของเรานะคะมี อันนี้คือ องุ่น
แยม
แจมไม่ใช่หรอ
แจม
แยมอ่ะโอ้ยบ้านนอกขนาด
แจม ไป ตามฉันก็นึกว่าเธอขายกาแฟเดียวติ๋ว เธอแยกเค้กตัวกะ
แม่
เธอยังมาสอนคนนี้สอนคนนี้
ทำคัพเค้กอยู่ สอนก้า
สอนของตัวเอง
สอนตัวเอง
อ๋อถ้าสมมติมีการมีงานบุญนะครับอ่ะ
ฮับทำคัพเค้ก ฮับทำเค้ก
ใบแยกกาแฟอย่างเดียว แยกทุกอย่างอาหารแต่งหน้าเค้กแยกฉันพอแล้วเหรอแต่งยังไงอ่ะ
ทำทุกอย่างอะค่ะ
เริ่ม
เอาโลดไง
ใจก่อนเนาะ
อันนี้คือ
โมโหเค้ก
เป็นคัพเค้กที่เปิ้ลอบมาแล้ว
เจ้า
จากตู้นะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราดูวิธีการทำ
ยังไงเธอต้องใส่ครีมก่อนกับว่าใส่อย่างก่อน
ใส่ครีมก่อน
อันนี้นะคะอันนี้น้องอิ๋วค่ะเจ้าของร้านนะคะ
ใส่ครีมก่อน
ฝากประชาสัมพันธ์โอ้ได้ไหมใช้คำนี้ได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ ใครต้องการจะเรียน การทำเบเกอรี่นะคะ ติดต่อโอ้เสียงดังมาก ติดต่อใต้ โพสต์นี้ได้เลยค่ะเกี่ยวกับการทำบุญโรงทานบ้าน พักคนชราบ้านเด็กกำพร้าอะไรอย่างเงี้ย
เริ่มต้นยังไงเธอ
โอเคเริ่มต้นนะคะเราจะไม่เอาหน้านะคะเราจะซูมที่ มือไปเลยนะคะ
อ๋อตึงสอนตึงแงะขายตึงงานบุญอ๋อ
โอ้ยเลิศ
เลิศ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 
แล้วเราก็เอาผลไม้วาง
อ๋อ
ผลไม้วาง
เอา
อ่ะฉันเป็น
ค่ะ
ส้ม
คนเอาผลไม้วางเอาวางที่ไหนวางบนนี่เลยกะ
วางบนก็ได้
เนี่ยสมมติ
วางข้างๆก็ได้
อ่า
แล้วเราก็มีใบไม้ตกแต่งนิดนึง
มีใบไม้ด้วยกะโอ้ยเธอสัญญาความ
เฮ้ยเปิดร้านมาได้ละมึงเนี่ย
เป็นคนกินได้อย่างเดียวค่ะ
เปิดจี
สมมติ
แต่งอันขว้างอันกระต่ายกะกำหงกำไห้มีละ
เดี๋ยวก่อนกาเดี๋ยวน้องจะทำให้มันสวยงามเย่ เนี่ย เธอแล้วมีใบไม้ใบไม้มีไหน เนี่ยฉันของฉันเนี่ยมันยักแต่ว่านี่
โอเคนี้ก็ได้
ได้อยู่หรอ
ข้อป้อมแงม ป้อมแงมอย่างหนังหน้า ตายกะยะ
ใบไม้ แต่งให้มันงามยากก็อย่าได้แต่ละอันยี่ให้มา
อ่ะ
ลูกค้าเข้ามากินกาแฟรุ่มๆอีก
อันนี้ นี่นะคะฝีมือครับเค้กน้องโอเด็ตค่ะ
โอ้ยใส่ถุงมือ
ขออนุญาตไม่ใส่ถุงมือนะคะไม่ดูตั้งค่ะ
อันนี้เป็นการเรียน
อาจจะหยะหน่อยนะคะ
เป็นการเรียนทำคัพเค้กของน้องโอเด็ตครั้งแรกในชีวิตค่ะเพราะนางเกิดมานางทำอะไรพวกนี้ไม่ได้เลยค่ะ ค่ะ ป้อมแงม อ่ะลองดูฝีมือของเจ้าของร้านบ้าง
อ่ะเธออาจจะเธอ
แล้วเราก็เอามาเทียบกันนะคะ
ของฉันต้องสวยสิ
ต่อไปมาดูฝีมือของ Professional นะคะ โอ้ยเลิศเจ้า
ยัง
งาม
มันบ่เห็น
เธออย่ามางามหนึ่งฉันอัน
ก็ตามหนังหน้านะกันเนาะ
เอาแยมบลูเบอร์รี่ใส่หน่อย
แยมบลูเบอรี่ใส่ค่ะ
เดี๋ยวลองสิ
เราอีก เธออย่าให้มันเละเลอะสีขาวๆสิ ที่จริงเขาต้องตักใส่เต็มช้อนนะแล้วก็เอา จุดลงไปเลยเอี่ย
เดี๋ยวเนอะ ส้มหนึ่งก้อม
ก็ได้อยู่หรอ
ได้อยู่หรองามอยู่น้องเป็นคนงาม
องุ่นเฮียอัน
ก็ใบไม้ ขออนุญาตนะคะวางก่อน
อันนี้เอาเนี่ยเอาเนี่ย โอ้ยสุมาเตะหัวบิดอีกเลยเอาซุกไปเลยอันยาวๆนั่นนะ เออ
จบค่ะนี่นะคะฝีมือโอเด็ตค่ะ
ทำไมอันด้านซ้ายถึงสวยกว่า
ไม่เป็นไรค่ะความสวยมันอยู่ตรงนั้นข้อกินเข้าปากบดนะเจ้า
โอเค
ใครอยากเรียนเบเกอรี่ใครอยากสั่งเบเกอรี่อันนี้แบบ
โอ้ยนางทำได้หลายรูปแบบเนาะ มี ดอกรักด้วยเออใช่ไหมอันนี้เป็นแบบดอกรักนะ นี่เจ้าแล้วก็ให้โอเด็ตแต่งอีก ตักนักๆแล้วก็จุดปุ๊ดเข้าไป นักไปก้าอีก
เออ เป็นอย่างงามอยู่
ฮ่าเฮ้ยเฮ้ย เป็นนักเรียนที่แบบว่าบอกควรจะได้ใบเซอร์เลยค่ะ
อันนี้เดี๋ยวขอดูหัวบีพี่กัน อ๋อนี่กลมนะ
นี่โอ้น่ากินอยู่นะคะ
พี่หัวบีบดอกเบอร์ 102เบอร์หัวบีบกุหลาบ
ของรายการนะเจ้าร้านเธอติดถนนเสียงรถดังมากแต่ว่าอยู่เส้น บ่อสร้างไปดอยสะเก็ดเนาะอยู่บ้านแม่กะนะเจ้าร้าน Coffee แม่ก๊ะ Coffee แล้วก็มีเบเกอรี่ด้วยอ่ะครบถูกก็
ถูกต้องเจ้า
ทั้งสอนทำนะเจ้าแล้วก็เป็นคุณครูเนาะเจ้าอ่ะเธอฝากบอกหน่อยมีร้านเธอมีกาแฟมีเบเกอรี่รับสอนรับทำอะไรบอกเขาเลยค่ะ
ขายกาแฟมีรับสอนทำเบเกอรี่ด้วยนะคะใครอยากจะสั่งเบรกสั่ง ขนมเอาไปเลี้ยง
เดี๋ยวเบอร์โทรแปะลิงก์ข้างล่างแล้ว
วันเกิด
เออโทรเดี๋ยวเราเอาแปะลิงก์ข้างล่าง
กันเนาะ นางสุมาเตอร์นางเทนดูอู้ได้มาอาเจ้าเดี๋ยวก็อู้อีกอะ
<laughs>
แม่ก๊ะ Coffee มีกาแฟแล้วมีเบเกอรี่ขายและสอนทำเบเกอรี่แล้วก็รับงานต่างๆจบข่าวสวัสดีเจ้าอ่ะยกมือไหว้แหละยกมือไหว้สวัสดีค่ะแม่ก๊ะ
สวัสดีค่ะ
Coffee ค่ะ